สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตัดมะม่วงนะคะ ไปทานน้ำปลาหวานกันค่ะ วันนี้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เอามะม่วงไปฝากด้วยค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากต้นแรกเลยค่ะ มะม่วงเบาค่ะเพื่อนๆ เด็ดเลย นี่ค่ะ เด็ดไปหมดเลย ต้นเล็กๆเองค่ะเพื่อนๆ ต้นยังไม่สูงเท่าดาวเลย นี่ค่ะมะม่วงเบากรอบกรุบอร่อยมาก ดาวหักเอาเลยนั้นน่ะ มีอยู่สามสี่กิ่งนะคะ เด็ดไปให้หมดเลย จะได้บำรุงต้นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดาวจะได้บำรุงต้นเขาละ นี่อีกกิ่งหนึ่ง นี่ กิ่งสุดท้าย กิ่งสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ นี่เลย เอาเก็บให้หมด นี่ใบใหม่กำลังจะเริ่มมาแตก เดี๋ยวเราไปเก็บต่อค่ะ แก้วขมิ้นและก็แรดค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยแก้วขมิ้นค่ะเพื่อนๆ มาเลือกเลยค่ะ โอ้ เอาลูกนี้ละกัน กิ่งนี้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ต้องต้องตัดออกบ้างเพราะมิฉะนั้นนะ กิ่งก็จะหักเลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ดกนะเพื่อนๆ อีกลูกหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ไปต่อด้วยมะม่วงแรดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มะม่วงแรดก็จะมีหนอแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยมากกินกับน้ำปลาหวานนี่แบบคือสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ